โอ้ แก้วขึ้นมาแล้วต้องขึ้นโคกพี่แล้วนะ
อืมอืม
ฮะ
มันบ่เป็นตามีได้เนาะ
งู
มากินปลากินหยังซั่นแหล้ว
มันสิมันแต่ฟังคน
อยู่ไสล่ะโตมันน่ะ โอ้เพียอยู่เพีย
งั้น
โอ้โตบ่ใหญ่ปานใดดอก
พี่ไม่ใช่มาดู
แต่ว่ากระซ้ำพี่อยู่
เมียหลังหลังถามมันทำไม
เอาครับวันนี้รับแจ้งครับเอ่อมาจับ งูหลามครับพี่น้อง
เออไม่ใช่ของนี่เหรอ
น้องที่แก่เอาเชือกก่อน
เฮ้ยตัวนั้น
ไปปลดขึ้นมาก่อน
เห็นโตดี
ปลดขึ้นมาเลยไอ้ปลดฟังนั่นก็ได้
มาเอาปลดฟันนั่นไหม
เอาไหมผมไม่อยากงูกัน
คนที่มามันออกเราบอก
บัวบัวอยู่นั่นนี่แหละ
โอ้หมอไม่เป็นหรอก
ใครอยู่ใส่
โอ้เบิ่งอยู่เดียว
โอ้แต่
อันนั้นเปล่าไอ้เขาก็ถูกเลย
เอายกมันต้องยกขึ้นไปทั้งป้าพุ่นล่ะ
นี่
เอายกขึ้นไปทั้งพี่เอา
โอ้ บ่นี่ดอก
โอ้ เอาเรามากินแล้วกินแล้ว
งูหลำตัวนี้
ลาม
ลามบ่
เอาอันนั้นมาก่อน
เอาอัน เอาทั้งพี่น่ะสั้นๆมันทั้งพี่เดี๋ยวบ่ทั้งใดทั้งทั้งเปิด
เอาขึ้นไปทั้งเอา
ขึ้นทั้งบนได้ไป เอาขึ้นป้ายางไปไป
เอานี่ละมันหนักมันหนัก
ฮะ หนักบ่
เป็นสิบโลได้
เอานี่ละ
เอานี่ก็ได้เอาเอาไล่ไล่มาพี่
เอาแล้วครับ
เอาทั้งเปิดมันก็ได้
เอาถุงกับเชือกมา
อยู่ไสล่ะเสียกเห็นบ่ล่ะ
เอามันมีเชือกปออยู่น้ำอยู่ในถุงไหม
บ่บ่ใส่ดอกกันนั่น
เห็นบ่
นี่รถ
ได้บ่
ลามตี
เอา
ครับงูหลำ
เขาว่างูเหนียวเขาย่างเชือกกล้วยเนาะ
ต้มจนเกลี้ยง
เอามา
ให้เขาถูต้มไปกับว่า
เอาละครับหมองูตายวง
ไปอยู่หมองไม้เด้ออันโคยาเอ้ยลูกหลาน
ไปอยู่ในหม้อเด้อ
เอาได้อยู่เอามาแล้วมาแล้ว
เอา
มันมันนี่เดี๋ยวถือให้
เอาใจ ว่าว่าบอกให้
อยู่บ่
เหลื่อมมือหลำวะ วันหลำ
บ่ได้ใส่แล้วล่ะ
ลามลาม
เอามา
เอาเอาถุงมาแหม่ถุงมาแหม่ ถุงมาใส่เร็ว
เอาถุงไปให้เพิ่น จ้าเสียบ
โอ้ยเนาะ
เอ้ยมันยันกล้วยไว้ลองดู
กำมัน
ๆโอ้โหห่างเลย
ไอ้ลองเอากล้วย
มานี่มานี่
ไก่อะยังกูโชกลงน้ำพร้อมได้ปะเนี่ย
เตี้ยวมือ ยิงอย่างงู
เอาหางเขาก่อน
ก็น่าจะอยากมาน้ำมูงูไปแม่
เออเออโอ้ย
คนว่าญาติดอกคนจะไม่
โอ้ย
โอ้
พวกลูกมีแต่สอบตลาดเด้อบัดนี้ทั้งซุปป้าทั้งซุปกันเจ้าของนาปูยาเอ้ย
มันอยู่ที่ว่า
อ่า มันห้าเทียมเหรอ อ๋ออ๋อ
เดี๋ยว
อืม อืม เอาไฟจุดเอาเชือกฟังเอ๊ะ
ไป
หัว ยันนี่เลย
ญาติเป็นตะแตง เกเดียเกเดีย สั่งอย่างเงี้ย เล็กกับไฟน้ำไอ้ตัว
อืม
สางแล้วเหรอเนาะ
ชิวชิวเนาะ
ภาษาดำน้ำมูลหาเด็กน้อยเนาะ
ผู้เลีย
มูลหอขี้ตม
ปลาไหลจี
ย่าอยู่หมองไม้แม่โซ่ขายลาบขายของก็ได้ขายดี
แค่นี้เรียกกันว่าเช่นติ มันเป็นสไตล์
เนี่ย
สไตล์
งวดว่าสิบเอ็ดบ่ก็ซื้อสิบเจ็ดตัวบัดนี้
สิบโลว่าได้อยู่
ไม่มีหลายก็หา
หลายกว่าอยู่พ่อ
ไป
เศร้าอยู่
ๆเขาว่าจะใช่มาพูดอยู่
แกเศร้าอยู่
ไก่มาว่าแต่ว่าเห็นหน้าผมเป็นยังไงแม่ปฏิวัตินะ ทั้งเจ้าของร้านนู่นน่ะล่ะให้ร่ำร่ำรวย
โอ้ยสาธุ
โอ้ลำเลยก็
ผู้ติดตามจาก ล้านซับผุนติ
เอาไปแบกไปมาเนี่ยมึงอ่ะ ไป
ๆถือเฉยไม่ใช่
เอาให้ คุณแม่มันถือแน่น่ะ
มาบ่ทำงาน
โอ้ยจับดีๆ
ประมาณ สามสิบโลได้บอกเหรอ
เศร้า
สาวประมาณสาว
กูร้อนเลยวะ
เดี๋ยวครับมื้อนี้มาเอางูหลามอยู่สวนยางเฮีย กับเจ้ซ้อซ้อยุ่น ไปมึงใน YouTube เด้อบัดนี้